การเกษตรคือหัวใจของชุมชน แต่จะพัฒนาการเกษตรให้ยั่งยืนได้อย่างไร วิชาการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วม โดยกรมส่งเสริมการเกษตร เรียนรู้กระบวนการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วม และการจัดทำโครงการ สำรวจปัญหา และความต้องการของชุมชน วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนพัฒนาการเกษตรที่ตรงจุด จากแผนสู่การปฏิบัติจริง สร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนให้ชุมชน ร่วมเรียนรู้เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมไปด้วยกัน วิชาการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วม กรมส่งเสริมการเกษตร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่าน ไลน์ ไอ ดี แอท ดี โอ เอ อี ดอท อี เลิร์นนิง Facebook ดี โอ เอ อี วรรค อี ขีด Learning อีเมล agritech ห้าสิบสอง แอท ฮอตเมล ดอท คอม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด สาม เก้า ลงทะเบียนและเข้าเรียนได้ที่ e ขีด learning ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดี โอ เอ อี e-learning สนับสนุนให้ทุกเวลาของคุณเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้